Salvador, สระสามสิบสองรูปสระตองเซนเมรูกะติงกิตาเนาะสระต้องเซนเมสติงกิตาสีแดงสระอะสระอาสระอิสระอีสระอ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 ูสระเอสระเอสระอสระเอ ស្រៈអាស្រៈអ៊ីស្រៈអ៊ីស្រៈឹលេចំដានស្រៈឺឹឺឺឺលេចំដានតាក number 9អង់គ្លេសเขียน number 9ស្រៈុស្រៈូ อืออุอือพี่รบีแอผ่าออกเท่าณครุเอบีตะลอกเอบีเวแอบีแอณครุผ่าผ่าเท่าณเริ่มแอเอบีแอณล้องบ่เนาะเอเอแอแอ